สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมครูตู่ KITTITHAT TANMA ครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ครับ วันนี้ทำคลิปนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเพียงบางส่วนในสาขาการพัฒนาภูมิสังคมอย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ วันนี้แล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ รวมทั้งเพื่อนร่วมรุ่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่ จัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เผยแพร่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญนะครับ รับชมคลิปได้เลยครับ
แทนนะคะ ค่ะก็จะมาพูดถึงปัญหาของคนติดถ้ำ13หมูป่าค่ะก็จะมาตีความเป็นปรัชญานะคะก็วิเคราะห์กันมาแล้วนะคะก็จะมีทั้งปรัชญาตะวันออกและตะวันตกนะคะปรัชญาตะวันออกก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในศาสนานะคะมีการบนบานศาลกล่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการพึ่งพาศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะค่ะส่วนทางด้านตะวันตกจะ ตรงข้ามแบบสุดขั้วคือ พยายามค้นหาและพิสูจน์ความจริงตามหลักของวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะมีการนำวิทยาศาสตร์มาใช้แต่ว่าทุกอย่างในการช่วยตรงนี้มันก็จะเป็นการนำปรัชญาร่วมสมัยมาใช้ด้วยค่ะก็จะมีทางด้านของ อัตถิภาวะนิยมนะคะที่ เชื่อในเรื่องของเสรีภาพค่ะสิทธิและเสรีภาพแต่มันต้องไม่สุดโต่งเกินไปอะค่ะถ้ามันสุดโต่งเกินไปมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเสรีภาพจะสมบูรณ์แบบได้เนี่ยมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะส่วน โครงสร้างนิยมมันก็จะเป็น เรื่องของโครงสร้าง
เด็ก 13 คนกับโค้ชออกมาปลอดภัยแล้วนะคะ คือเขาเป็นเยาวชนที่สามารถเป็นอนาคตของชาติได้อีก 13 ชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเสียจ่าแซมไป แต่ว่าจ่าแซมเขาก็ ยอมหมายถึง ถ้าจุดมุ่งหมายของเขาก็คือเขามาครั้งนี้คือเขายอมพลีชีพเขาสั่ง เหมือนแบบ พร้อมตายเหมือนภรรยาเขาก็รู้ว่าเขาอยากมาช่วยจริงๆเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ เราก็แบ่งหัวข้อกันแล้วก็เดี๋ยวให้ทาง น้องๆนะครับลอง present ในมุมของแต่ละหัวข้อนะครับผมคนแรกครับผม
สวัสดีครับ ผมก็จะนำเสนอในมุมมองของหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับ อย่างแรกที่เรามองเห็นนะครับก็คือการปฏิบัติตามกฎระเบียบครับ เพราะว่าในหน่วยงานหรือองค์กรภายในพื้นที่นะครับ จะต้องมี ระบบระเบียบข้อบังคับแล้วก็กฎหมายในการดูแลคุ้มครอง ต่างๆด้านต่างๆในสภาพพื้นที่นั้นนะครับสองนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยและภาพลักษณ์ของประเทศครับถ้าสมมุติมีหน่วยงานที่อาสาสมัครเข้ามาหาเราเลยและเราให้เข้าพื้นที่เลยก็จะเกิดปัญหา โดยการที่ว่าเขาอาจจะไม่มีอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาโดยไม่ได้รับ
ว่าชีวิตไม่สามารถซื้อกลับมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ ในส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ชุมชนหรือว่าชาวบ้านนะคะเขาก็จะมีการสนับสนุนนะคะ และอำนวยสะดวกให้กับผู้ที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความอำนวยสะดวกด้านอื่นๆการซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงกิจกรรมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ บางส่วนเท่านั้นในสัปดาห์แรกนะครับ ของการจัดการเรียนการสอนที่นี่ แล้วก็รู้สึกนะครับ น่าประทับใจนะครับ เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเราเพิ่งเจอกันสัปดาห์แรกนะครับ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสามัคคีนะครับ แล้วก็มีความเป็นพี่เป็นน้องช่วยกันทำงานทำกิจกรรมที่คุณครูอาจารย์นะครับ ท่านได้มอบหมายในห้องเรียนนะครับ ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ